มันจะตกไหมล่ะ ฝนมันเละก็ไปกับหมาเนี่ย มันไปตกอยู่ประเทศไหนเนี่ย หยอดข้าวโพดไว้เนี่ย มันจะคือไหมล่ะ มันจะหมูหรือจ่าเนี่ย จะได้
ได้
ฮะ
โอ้ย มันก็คืบๆ มาแล้วได้แม่ มันก็คืออยู่
โอ้ย บ่ จะได้ไปบนหัวหมูเจ้าที่จักหัวแล้วเนี่ย โอ้ย ปีไหนปีนั้นเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ้ย ข่าวเขาก็บอกว่าพายุจิมาอยู่ ยังจิไปบนอีก กะตังก็ยิ่งแต่ไม่มี
เอาก็อยากให้เจ้าที่ได้กินเนาะ ก็บนทุกปีเนาะ ถ้าไม่บนก็ไม่ตก อีกก็พายุได้ก็ไม่ตก มันก็ต้องไปบนละว่า ไอ้ภาษาเงิน 15,000 กับอันหัวหมูหัวหนึ่ง มึงจิไปอยากเก่งเนี่ย ฮะ
เอามาเซ็นลูกนี่ก่อนนี่นะ ค่าหวยเขาจิมาทวงแล้วนี่นะ เอามาเซ็นลูกก่อนเถอะ
บ่ ไม่ได้เซ็นดอกลูกนะ ไม่มีเซ็นดอก จะให้อยู่เซ็นก๋วยเตี๋ยวนะ ลูกละปะ แต่ว่าก็อย่าแรงหลาย
เฮ้
เนาะ ทั้งคนรับเศษ เออ
เอ้ย
ฝนฟ้านี่
แต่ก็ดีคือกันแหละแม่ แต่ก็ดีคือกันแหละ เดี๋ยวจะรอรับเศษอยู่ เอาเหล้าขาวขวดใหญ่ๆ เลยเด้อ
เออ หัวหมูหัวบักใหญ่นึงละ เอาเป็นไงเป็นกัน
แต่ว่าถ้าไม่ได้มาทำงานก็อย่า
แต่ว่าถ้าไม่ตกก็ไม่ได้จีเลี้ยงเด้ล่ะ ถ้าต้องตกให้เนาะ ถึงจีเลี้ยงได้เจ้าที่ก็ได้
แต่ว่าตอนนี้เอาเส้นลูกก่อนเถอะไป เจ้าขวดใหญ่
บ่ เงินที่ซื้อกับข้าวกินยังไม่มี
ฮะ ที่เจ้าที่เรามี
มีแล้วหาเอา ต้องหาให้ได้ เจ้าที่ต้องได้กิน ไปเก็บขวดเนี่ย ราคาเนี่ย มีค่าทั้งนั้นเนี่ย พอได้ซื้อน้ำขวดกินไป ฝนฟ้ายิ่งก็แรงก็แห้งอยู่นั่น ไปเก็บ
ขอแค่นี้ก็ไม่ได้ ให้ไปหาเก็บขวดขาย
เออ ไปเอาถุงปุ๋ยไป
โอ้โห ครับเนาะ คนนี่เนาะ
โอ้ ได้ 5 ได้ 10 ก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ เขาเก็บกันขายขวดพลาสติกนี่ดิรวยหลายแล้ว
เอา
ไปทั่ว
จิปลูกทำไม ปลูกอ้อยปลูกมัน ไปหาเก็บ
เอาอันนั้นเอาไว้ให้เจ้าของนี่เขา
โอ้ย
ค่าปุ๋ยค่ายา ไปนู่น เอาพลาสติกมีค่า ไม้มันขาย ไปเก็บ สะสมไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เงินเอง เก็บขวดขายแล้วแต่ว่านี่ เขาไม่มีคนจ้างเนาะ มันแรง เดินไปตามถนน
ดูทำงานหมดวันดูให้เก็บ
นู่นขวดเบียร์ขวดนึง
ค่าแรงใครก็เคยแล้ว
คุณน่ะขวดเบียร์ขวดนึงอยู่ต้นมะพร้าวนั่น ชีวิต โอ้ เขารวยกันหลายแล้ว เก็บพลาสติกขายมันช่างว่าเนาะ
กวางงู